กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ สั่งแปลกประหลาดครับ FC อันนี้บ่ได้ฝันครับ เป็นเรื่องจริงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกับโก้ห้องทักอยู่ทั้งบ้านครับท่านผู้ชม กับโก้ตัวนี้มันห้องเป็นเสียงคนเลยครับ FC ห้องเป็นเสียงคนนี่พ่อเสียงของเฮานี่หูยินชัดเจนครับท่านผู้ชมหูยินเสียงเป็นตัวเลข2ตัวแล้วก็3ตัวจะๆครับท่านผู้ชมเนาะ เราจนหวาดภาวะตกใจเลยครับท่านผู้ชมเนาะโดดซับหัวอีกครับท่านผู้ชมกับกูตัวนี้ จะๆจังๆว่าสันเลข3ตัวงวดนี้สิทุ่มให้ย่างจังครับท่านผู้ชมเนาะสิเป็นตัวใดครับนั่งถ่าอยู่ใต้ตารางแค่ครับไปรับชมรับฟังกันครับ ครับสวัสดีครับคุณพ่อเสียงสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่ะพ่อัเซียงสวัสดีค่ะ
บครับผมเนาะ มาติดตามพ่อเสียงอีกครั้งหนึ่งเป็นผู้ที่ฟันแม่นครับ
อืม อืม
ถือ2ตัว3ตัวกับปานนันเนาะครับท่านผู้ชม
อืม
แต่วังหันนั้นมาตัวบ่ครับผี
มันตัวอะไรนี่ก็แนวนี่มันบ่แม่นจริงนะว่ะมันเด่นตัวนี่ว่ะ
มันเล่นตัวเนาะ
อืม
มามีก้อนหินใส่หัวพ่อได้เนาะผีตัวนั้น
แม่นแม่น
งวดที่ผ่านมาครับ
อืม
เอางวดวันที่1นี่คุณพ่อเว้าสู่ฟังหน่อยมันเป็นแนวใดเรื่องราวนี่ครับ
งวดวันที่หนึ่งสิมานี่
ครับเมษานี่ครับ
ห่วยมันกับแก่ตัวนั้นมันฮ้องเป็นเด็กไง
กับแก้
เออมันฮ้องเป็นเด็ก ฮ้องแล้วมันก็มาโตนสิคนว่า
ครับ
อ้าวว่าคือเป็นแนวนี้ดีว่ะ
มันฮ้องเป็นเสียงตัวเลขเลย
แม่น มันก็สิตัวอีกบ่หรือบ่ตัวบาดนี้ว่า
อันนี้ฝันหรือหูยินอีหลี
อีหลีนี่แหล้วมันเห็นอีหลีนี่มาโตนสิคนอีหลีนี่ติ
บ่ได้ฝันเลย
บ่ได้ฝันเดี๋ยวนี้มาฮ้องแล้วก็โตนสิคนติ
โตนใส่คุณพ่อเนาะ
โตนใส่หัวนี่ติ
โตนใส่หัวคุณพ่อ
บัดก็เลยปัดออกปัดออกเพิ่นก็แล่นออกไปทางนอก
ครับ
ว่าโอ้ว่าอีหยังคือประโตนสิคนดีว่ะ
หัว
อยู่ดีๆมันอยู่ข้อสองเทิงๆพุ่น
ถึงเฮือนหลังนี่ละ
เทิงเฮียน
บ้านเลขที่ตัวใดก่อนนะครับ
161
161
แม่น
ครับผม บ้านเลขที่161มันฮ้องเป็นเสียงตัวเลขตัวไหนครับ
เป็นห้องนี่แหละนี่388
388กับตัวไหนครับ
45
388กับ45ตรงนี้ชัดเจนเลย
ชัดเจน
มันเว้าตัวไหนก่อนครับระหว่าง 38
เว้าตัวหน้าก่อน
388ก่อน เป็นเสียงคนชัดเจนเลย
เป็นเสียงคนชัดเจนอยู่
ครับผมท่านผู้ชมเนาะ อันนี้บ่แม่นความฝันเนาะครับคุณพ่อ
บ่แม่นความฝันได้นี่
เป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นล่ะครับ
จักแม่นแนวไหนล่ะ บ่ฮู้ของเขา
ครับ
เขาฮ้องเป็นแนวนั้น
เอายกให้ FC เพิ่นเบิ่งแหนะครับ คุณพ่อ นี่ ของเรา388กับ 45ครับ
45 เดี๋ยวแต่สิกลับทางตัวนี้เนี่ยกลับตัวนี้
เอา ครับผม แล้วแต่สิหมุนเอาเนาะ
เดี๋ยวแต่สิหมุนสิกลับเอา
ครับ
ลองเบิ่งก่อน
ครับเอามาพี่ครับ เดี๋ยวสิเอาไว้ให้ FC เพิ่นแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่ง บัดนี้ผีตัวนั้นมาบ่ผีเจ้าที่เจ้าทางที่ย่างมาแต่แก่วัดนั่น
บ่มา
หายเลย
หายเลย
โอ้ยผีขี้ดื้อคือว่าเนาะครับ
ผีขี้ดื้อ
มาวี่ก้อนหินใส่หัว
มาพี่กูยินใส่เดี๋ยวบ่คิวนี่มา
เนาะ
บ่แปลกเลยว่ะบ่ตัวบ่
อืม
แต่ว่างวดนี้บ่ได้มาบ่บอกแนว
ครับๆอืมมันเป็นกับโก้
มันเป็นแนวใหม่ มันเป็นกับโก
โอ้
มันสิคิวบ่หรือบาดมันสิเอาคิวบ่ยัก
เนาะนี่มันบ่ได้ฝันซ้ำเนาะ
มัน บ่ได้ฟันซ้ำมันสิเอาเฮาคิวบ่ยักเลยว่ะ
ครับ เอาลองเบิ่งกับอันคุณพ่อเสี่ยงของเฮาครับ FC งวดวันที่1เมษายนพศ2567ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิขึ้นตัวเลขไว้ FC แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะครับผมต้องมี3ดาวถามหยังอีกคุณพ่อครับ
ก็บ่มีหยังดอกค่ะ
บ่มีหยังแล้ว
ค่ะ
อืมครับบ้านเลขที่ก็บ่ได้เกี่ยวเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
คันถ้าสิซื้อไว้ก็บ่เป็นหยังครับ ขอบคุณครับคุณพ่อเสียงมีหยังอีกบ่ครับคุณพ่อ
บ่มีหยัง
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณค่ะคุณพ่อเสียงขอบคุณค่ะ
แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำด้วยครับไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของพ่อเสี่ยงครับท่านผู้ชม388 388ครับ FC ก็ตัดเลนเนาะครับเนาะเลข2ตัวเป็น4545ครับ กลับกันนำครับ4554ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่1เมษายนพศ2567ครับ แปลกเนาะครับ FC เนาะ สงสัยอาจสิเป็นกับโก้เจ้าที่เจ้าทางแบบ มีอิหยังสิงสถิตอยู่ในกับโก้ก็ได้ครับท่านผู้ชมจังสิฮ้องเป็นเสียงคนปานนี้ครับท่านผู้ชมผมยินชัดเจนว่าซั่นครับโอ้แถมโดดเกาะหัวอีกครับ FC เนาะ3883หรือว่า88ครับ FC ตัดเลนเนาะครับท่านผู้ชม3ตัวกับ388ครับกับ45 4554เป็นตัวเลขที่สวยงามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพิ่งไปไสครับ FC มื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ